สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง Girl Group ที่ถือได้ว่ามาแรงมากๆในตอนนี้สำหรับวง Aespa นั่นเองนะคะ แม้ว่าพวกเธอเนี่ยจะเป็นวงน้องใหม่นะคะ แต่ว่ากระแสการพูดถึงของพวกเธอเนี่ยก็คือมีอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับสาวๆวง Aespa พวกเธอเนี่ยนะคะก็มีชาร์ตเพลงที่สูงมากๆนะคะ แล้วก็รวมทั้งการพูดถึงของพวกเธอทั้งแฟนเกาหลีแล้วก็แฟนอินเตอร์เนี่ยนะคะ ต่างได้รับความนิยมมากๆสำหรับ Aespa นะคะสำหรับวง Aespa นะคะก็มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนนะคะ ก็ได้แก่ คาริน่า วินเทอร์ จีเซล แล้วก็หนิงหนิงนะคะ ทั้ง สี่ คนเนี่ยถือได้ว่าเป็น สี่ คนที่แบบว่ามากความสามารถนะคะ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็โดดเด่นทั้งในเรื่องของการเต้น การร้อง การแรปนะคะ ทำให้พวกเธอเนี่ยได้รับการพูดถึงมากๆนะคะสำหรับวง Aespa แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกของวง Aespa กันนะคะ นั่นก็คือ วินเทอร์ นั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึง วินเทอร์ เนี่ยหลายๆคนนะคะ ก็จะนึกถึงความน่ารักสดใสของเธอนะคะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีเอกลักษณ์ในด้านของการน่ารักสดใสนะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือความสามารถของเธอนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเสียงร้องหรือว่าด้าน vocal ของเธอนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีพลังเสียงที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ เธอเนี่ยก็มักจะได้รับคำชื่นชมนะคะ เกี่ยวกับทักษะการร้องเพลงของเธอนะคะ รวมทั้งการ high note ต่างๆ หรือว่าจะเป็นการร้องสดบน stage เนี่ยนะคะ เธอก็สามารถทำได้ดีนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเสน่ห์ของ วินเทอร์ กันนะคะ เหมือนว่าตอนแรกเนี่ยทาง เอส เอ็ม Entertainment นะคะ ก็เหมือนจะพูดเกี่ยวกับไพ่ลับของ เอส เอ็ม อะไรประมาณนี้นะคะ แฟนๆเนี่ยก็มีการนึกถึงนะคะว่า วินเทอร์ เนี่ยเธอน่าจะเป็นไพ่ลับของ เอส เอ็ม Entertainment จริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพอเดบิวต์ออกมาแล้วเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ สามารถตกเอาคนนอกด้อมเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปในด้อมของ Aespa ได้เยอะมากๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ ถ้าติดตาม Aespa เนี่ยก็มักจะชื่นชมในเสน่ห์ของ วินเทอร์ นะคะ เธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามี performance การแสดงบนเวทีที่มีเสน่ห์มากๆ จนได้รับคำชื่นชมนะคะ แต่ว่าก็มีบางคอมเมนต์นะคะ ที่ก็ได้มีการพูดถึง วินเทอร์ นะคะ ว่าตอนแรกที่มีการเปิดเผยภาพออกมานะคะ ของสมาชิกแต่ละคนเนี่ย หลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็แบบว่าไม่ได้รู้สึกสะดุดตากับ วินเทอร์ มากนัก แต่ว่าพอมาดูบน stage นะคะ หรือว่าเป็นการแสดงต่างๆเนี่ย ก็มักจะชื่นชมในเสน่ห์ของเธอนะคะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ต่างชื่นชอบเธอนะคะ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วนอกจากการแสดงบนเวทีแล้วนะคะ นิสัยส่วนตัวของเธอเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าดูน่ารักสดใสสมวัยมากๆเลยนะคะ เราเนี่ยก็มักจะเห็นถึงความน่ารักของเธอ แล้วในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยนะคะ ทั้ง Twitter หรือว่า TikTok เองเนี่ยนะคะ ก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของความสดใสน่ารักของ วินเทอร์ อยู่เยอะมากๆเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้เอาออกมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเสน่ห์ของ วินเทอร์ ที่สามารถแบบว่า ตกเอาคนนอกด้อมหลายๆคนเนี่ยนะคะเข้ามาติดตามวง Aespa ได้ เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากจริงๆนะคะสำหรับวินเทอร์ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้วง Aespa ด้วยนะคะเพราะว่าพวกเธอเนี่ยเป็นวงที่มากความสามารถจริงๆนะคะแล้วมีการปล่อยเพลงออกมาเนี่ยก็ฮิตติดชาร์ตได้รับการพูดถึงตลอดเลยแล้วสมาชิกทั้งสี่คนเนี่ยนะคะก็ถือว่าได้รับความนิยมรายบุคคลกันสูงมากๆเลยต่างมีการพูดถึงอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะเกี่ยวกับเสน่ห์ของวินเทอร์นะคะที่แบบว่าสามารถตกเอาหลายๆคนเนี่ยให้มาชื่นชอบวง Aespa ได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ